พี่พี่อ้วนหรือพี่ดาเบาเลยลูกเบาเสียงเลยลูก
มื้อนี้มาพ้อ บ่บ่เกี่ยวดอกมาพ้อมันอยู่ไกลอยู่พ่อเมาเด้อพี่น้อง
อืม อืมเออ
งวดที่ผ่านมาพ่อเมาคือให้เลข
เออเดี๋ยวดูแก คือว่านี่ยันสิ
สี่เจ็ดสามเนาะคลิปแรก
อืม
เอฟ ซี เห็นบ่เนาะให้สี่เจ็ดสาม
เออ
เลขออกหกสาม
อืมเขาถึงอย่างก็
เดี๋ยวเด้อค่ะสิให้เบิ่งนี่เลขพ่อเมาคลิปนี้เป็นคลิปแรก
เนาะ อืม เออเออถูก
เพิ่นให้สี่เจ็ดสามนนทิยาจำได้ทายอยู่
เออเนี่ย
ทายอยู่บ้านคุณยายแดง
เออที่เราที่เรา
พ่อเมาให้สี่เจ็ดสาม
เนาะ
เอาแม่นเด้อผู้ใหญ่เมาม่วนนี่เด้อ
เลขออกหกสาม เอฟ ซี บ่ฝากมาให้แล้วพ่อเมาบอกว่าถึงเนาะให้สี่เจ็ดสามเลขออกหก
เออโอ้
เอาตรงๆคือหาสี่นะผมเอา
สาม
เออได้นะ
เอ้า งวดนี้งวดวันที่หนึ่งเมษายนนี่
เออ
สิออกตัวใด
หกสาม
เออสิออกตัวใดหนูสิจดลง
โอ้ย ขอเนื้อมีหมูจะจะเจ็ดร้อย
สิให้อยู่สิให้อยู่
เออ
เว้าเว้าเลขก่อน
เออผมถือว่า
หนึ่งเมษาเลขสิออกตัวใดพ่อเมา
เมตตาจะ เขานี้เขาก็มี เนี่ยยังบุญหญิงมันมันตัวใหญ่บุญไงอืม ว่าตัวนี้มันมันมันตัวนี้ใช่
สิพายกระเป๋าไปไสนอนี่เนาะ
อืม เขาจะเอาเข่าเนาะเออ
ไปเอาเข้าไส
ที่หนูก็ตั้งแง่ที่เจอ
มันสิ
แต่ว่าเขา
มันมันมันสิออกตัวใดเอาแค่สองคู่พ่อเมา
เออเขาเขาไว้
คู่เดียวก็ได้เอ้า
เขาจะเก็บจิบได้แมว เก็บจิบได้ วันทำจิบจ้ะ เออได้
อันจังเว้าเรื่องเงินเรื่องเลขนี่แหม
เรื่องเลข
เออไอ้วันยังเรียก
เลขสิออกตัวใดยังวะบ่เว้าเรื่องเงินเรื่องเงินเว้าทีหลัง
ให้ ปากกานี่มีอยู่แต่ว่า
บ่บ่เขียนบ่เขียน
บ่บ่เขียนพ่อเมาชอบเขียนภาษาจีนหนูอ่านบ่ออกหนูคนปึก
เออบ่เขียนเนาะ นะมันจะคำนี้
หนูหนูหนูเอาแต่ตัวเลขหนูสิเขียนลงดอกมันจังเข้าใจง่าย
เออแม่ เออ
สิออกตัวใด
เออ
เพิ่นกำลังใส่สมองอยู่พี่น้อง
มันขึ้นเขาเรียกปากให้ปากจะหาจังบาทนะอืม อืม จำจะติดปากนะ
บอกเจ็ดสามมันออกหกสามไหม
มันแม่นได้อหมดนี่เด้อ
เอาแม่นๆเอาแม่นๆสิออกตัวใด
โอ้ย ขอเออ เรียน ปากกาไว้ปากเนาะอันนี้ขอเงินอยู่เนาะ
บ่บ่ต้องปากกามาฝากหนูดอก
ถ้าเขาเขา
บ่บ่ขอเขาดอกนี่บอกเลขนี่นะ
บอกเรียกก็มันก็เตี้ยนั่นเขา
อ่ะเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ใส่กระเป๋าไว้เออไว้ให้ยายดวงแค่เคลียร์เลขเด้อ
เออ เออ พ่อคนที่ดีเขาอยู่ข้าง
สิออกตัวใดพ่อเมาบอก
วัดนี้หรอ
เอฟ ซี แน่
เมื่อกี้ก็เกิดเกิด
อันรัฐบาลไทยไหมคะรัฐบาลไทยเด้อ
ไม่ใช่เออนั่นใช่
รัฐบาลไทยตัวใด
เจ้าล่ะ
บอกบอกเป็นโตเลยพ่อเมา
ก็ก่อยเอาไปบ้านเช้านึง
บอกเกี่ยวบอกถามเลขไหมจ๊ะ
โอ้ย โอ้ย เออ อันนี้ไม่มี อ่านี่นี่ต้องมา
ตัวใดสิออกรัฐบาลไทยงวดนี้พ่อเมา เอาหางเดียวก็ได้เนาะ
ก็ น้องบายมันก็น่ะ
อืมพ่อเมาเขียนเป็นภาษาจีนเนาะ
เบิ่ง เออคือว่าเอาไปเอาเข่าเอาเข่าได้หลวงเก้าตัว
เอาบอกว่าบอกเลขเป็นโต้เลยบ่ต้องเขียนผมเอา
เก้าหกจี
เออ
เก้า
เก้าหกจี
หก สี่
ก็เขียนเก้าเจียนะนี่
เขียน
เออวงไว้
เก้าหกสี่เดี๋ยวหนูก็สิเขียนเก้าหก
เออไหลออก
เก้าสี
เออ่เอออุ้ยบัว
หกสี่
เออ
เอาให้พ่อเมาสี่เด้อ
ครับ
เอาหางเดียวนี่นะเนาะสามตัวบ่ต้องเอาหลายตัวเลขมันบ่ออกหลายตัวดอก
สองร้อยห้าสิบ
เดี๋ยวเจพ่อเมาสี่เลขสิออกตัวใดบัดนี้
ของกู
อ่ะสี่สี่สี่
คือว่าเอา
เออบ่ต้องเอาปากกาพ่อเมาบ่ต้องเขียนพ่อเมา
อ่าจักรยานเออ
ใช้มือเลย
เขียนภาษา
อันนี้มันออกอยู่นี่เก้า
เออยังบ่ทันอืมบ่ทันออก
หกจีนี่สองอันนี้ออกอยู่
อืม
อันนี้ <coughs> ที่เก่าไปก็จะเป็น
ออกตัวใด
บักหนึ่งสองคนเอาย่านไป เอ่อตอนงงเหนียว เป็นสองเหรียญมันไม่ได้
ตัวใดตัวใดที่จะออกอ่ะตัวที่จะลงทุน
มันออก
ออกบนหรือออกล่างออกตัวใดซี่ซี่ซี่
เจ้ โอ้ยยิ่งเมษาถอ
เออหนึ่งเมษา
เออ
พ่อเมาไง
กินน้อยไปแล้วถึงตัวก็ตัวก็ใช่เสียไปแล้ว
ออกตัวใด ซี่
เออก็จะออกอยู่ เขาผ่าเมืองเลยปะผมบอกว่าเอี่ยน่ะ
เอาซี่แม่
ที่
ออกตัวใด
เออด้วยหก เจ็ดหกเย่อยู่ตัวอันมา มันเป็น มันนอนบ้านท่ามัน มันลอยยิงจังหลอกไปเอา ตอนนั้น
บ่แม่นนี่เลขนี่เลขตัวนี้ตัว
เลข
เออ
ได้สิออก
นี่แม่สิออกตัว
ก็ได้
นี่สี่ตัวได้สิออกเอ้า
ใด
เรียกจะช่างเขา
อ่ะสี่ปุ๊บ
อันนี้มันออกแล้วเนี่ยนี่
อืมเอาแรกก็เอาอีกได้พอเมา
มัน สองหกสาม
หก
เก้าอืม เอออยู่มันจะหลวง
เอาตัวใดที่จะออกงวดนี้งวดหนึ่งเมษานี่
เนี่ยสามสามช่องนี่ <coughs> มันมันลอยเช้า
สามสามคู่นี่คู่ใดคู่ใดสิออก
เออเขาก็สร้างดี
อืมอืม
คู่นี้ คู่นี้เบาแหละมันไงคู่บ่า
มันบ่ออกสามตัวมันสิออกสองตัวบ่มันใหญ่
ของเนี่ยของเนี่ย โอ้ยมันโจมือโจมือไงตัวนี้
อืมจะมือใหญ่ <laughs> จะมือใหญ่จะมือหน่อยเอ้า
เอา
เกิด
เอาคู่ใดสิออกสี่ให้แน่
ก็มาไปที่ก็
หรือมัน
นี่ท่าน
เอาคู่ใด
ท่านนี่ มาเจอเออหกจีเนี่ยนั่นจะ
หกสี่บ่ เอาหกสี่สิออกบ่
เออ
เอาหกสี่มันบ่
มันก็ที่นั่นเห็นนะนั่น
เอาย่ำย่ำอยู่หกสี่พี่
เออ หกจีเนี่ย
เลขมันสิไกล
น้อง
เออ
ไปกันมาอยู่นี่แหละ
ก็บ่แน่ได้ออกหกสามงวดนี้ออกหกสี่ก็ได้ <laughs> เลขมันออกบ่ไกลกัน
เออ
เนาะพ่อเมา
เพราะว่างวดนั้นออกหาหนึ่งงวดถัดมาออกหาศูนย์แหม
เออ
ออกได้เบิดเลขแมวเอ้ย พ่อเมาให้สามตัวหางเดียวเด้อพี่น้อง
สม สมผู้ใดเว่ากัน
เก้าหกสี่
งวดที่ผ่านมาให้เจ็ดสามออกหกสาม
ขึ้นมาเจ้าอยู่ดี ว่าขอเขาปั้นนี้
ยายยายดวงบ่ใช่เกาะพ่อเมาพ่อเมายายดวงบ่ใช่เกาะ
เรื่องรวม เอาไปน้อยขา
ฮะพ่อเมา
เอออยู่อยู่เฮียนน่ะ
อ๋อยายดวงอยู่เฮือนบ่
เออเพราะว่าโดนพอเนี่ย
ก็บ่แน่เด้อพี่น้องเพิ่นให้ เพิ่นให้เก้าหกสี่บางที่เพิ่นให้หกสี่มันอาจจะออกหกห้าก็ได้
เออ
แม่นบ่พ่อเมาเพราะว่างวดว่าหันให้เจ็ดสามมันออกหกสามนะคะ
เออหก หกห้าถึงคนกล่าวว่าถึง
พอมีพี่น้อง เอฟ ซี พิจารณาซื้อขึ้นซื้อลงเด้อพี่น้องเพิ่นให้เก้าหกสี่เฮาเขียนให้เก้าหกเก้าสี่หกสี่เพิ่นก็เน้นอยู่แต่หกสี่นะคะ
อืมอืม
บางที่มันอาจจะออกหกห้าก็ได้นะคะนะคะ
อืม
เพราะว่าหกสามออกแล้วอาจจะเป็นหกห้านะคะเพราะว่าเลขพ่อเมาบางครั้งมันบ่มามันจะขึ้นแต้มนะคะขึ้นแต้มหรือลงแต้มทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ
อืมอืม
ให้ เอฟ ซี โชคดีนำเด้อ
เออครับ
บ่โชคดีเพิ่นบ่ฝากค่า
เออ
ค่านมค่ากาแฟมาให้เด้พ่อเมา
เออเนี่ย
ช่วงนี้บ่มีงานรับจ้างแม่นบ่
บ่ได้มี
บ่ทันมีอ้อยก็บ่มีแล้วเนาะเขาเจ้าตัดแล้วแล้วปลูกมันเพิ่นก็บ่เอิ้นบ่ฮื้อย้านเสียบมันบ่เป็น
เออ อืม เนี่ย อยู่บ้านก็เฮาจะก็เอิ้นอยู่เฮาจะไปทัน
อืม
ที่เขา
ไปทันก็ได้ไปไปบ่ทันก็บ่ได้ไปแม่นบ่ค่ะ
เขาทั้งหน้านี่ให้ อืม
แม่ดวงเป็นหยังก่อ
ที่ดวงยังหมูยำไม่สองตัวอยู่
อืมว่าหันแล้วว่าแม่ดวงตายอยู่ใต้ต้นม่วงตกใจหมดเว้ยเว้าเล่นแม่นบ่
เออ เออเรียนมือ เออ ครับ
เฮ้ยเพิ่นเบิ่งคลิปอยู่เด้อ
เออวิ่งเขา
ให้ เอฟ ซี โชคดีนำเด้อ
เออเออเรียกอยู่อยู่
แล้วบ่โชคดีบ่มาหานี่นี่
ก็ให้โชคดีโชคดีกันได้เอาให้
นะคะสรุปว่าแนวทางของพ่อเมาสามตัวหางเดียวเก้าหกสี่นะคะเพิ่นก็สี่ให้หก
เออ
หนาวบ่พ่อเมาหนาวบ่
สี่นะคะพี่น้องเอฟ ซี ซื้อขึ้นซื้อลงเด้อค่ะงวดที่ผ่านมาเพิ่นให้เจ็ดสามมันออกหกสามงวดนี้หกสี่อาจจะเป็นเจ็ดสี่หรือเป็นหกห้านะคะ
โอ้โหว่า
ทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ
เยอะนี่
ตอนนี้อยู่บ้าน อยู่กาฬสินธุ์บ้านนนทิยาอากาศเย็นเย็นพี่น้องว่ามันอยู่ชายทะเลนะคะเย็นมาก
เออ เออ ไม่ใจยังไง อืม เออ
สิไปไสต่อนี่ พ่อเมา
ที่ไปบ้านมาเหยเนี่ย
อื
เอาไปไว้ที่บ้านเลยหรอก
ม จ้าจ้า
โอ้
อ้าวให้เอฟ
อืม
ซี โชคดีนะคะ